ปรากฏว่าคนที่ส่งคลิปให้คุณเนี่ยมันเป็นมุมอยู่มุมขวา
อืม
ของผมเนี่ยมันก็เลยมองดูเหมือนกับเราเข้าไปทำอะไรเขาที่แท้ผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลย
อืม
ผมไปทำท่าอย่างเงี้ยเฉยๆเพราะเราอยู่วงการหนังใช่ไหมเรารู้ว่ามุมไหนมุมไหนแต่เราก็ไม่รู้คนไหนถ่ายแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ยประมาณเนี่ยไมค์ประมาณขนาดเนี้ยผมก็ทำตอนนี้เขาเอาคลิปทางนู้นส่งมามันก็เหมือนกับคนป่าเหมือนกับคนชกกันอ่ะใช่ไหมชกกันเวลาถ่ายละครอ่ะชกปุ้งนี่เราต้องกระเด็นตามเนี่ยก็เราเล่นทางนั้นอยู่
อืม อืม
พอเราเล่นละครอยู่นะฮะเราก็ทำท่าอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันมองดูแล้วเหมือนน่ะ
อืม อืม
แค่นั้นเองครับ
คือไม่ได้ไปโดนเขา
เปล่าเลย
อืมได้เห็นคลิปที่ออกมาหรือยังคะ
แล้วผม นะ
ได้เห็นคลิปที่ออกมาหรือยัง
เห็นมาผมยังอุ้ย มุมมันบังเลยอะเห็นคลิปแรกไม่เห็นนะครับไปเห็นเฮ้ยโอ้โหดูน่าเกลียดจังเลย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษประชาชนทุกท่านด้วยผมไม่ได้เจตนา ผมทำตลกให้พรรคพวกดูนั่นเองไม่นึกว่าจะถูกส่งคลิปมาแบบนี้ เพราะว่าในนั้นมีแต่พรรคพวกเราผู้ชายทั้งนั้น แล้วก็ไม่ เพิ่งมีมาแบบนี้เองครับ